ผู้ใดประทานได้มาเห็นมาขายเล่แล้วมื้อนี้นี่มาเกี่ยงกันมันเผานี่เด้อ มื้อสุดท้ายเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดบ่มาเสียใจได้ อ่านไม่นิ่งเด้อสมปลาโดก็มีเด้อ
บรรยากาศทั้งนี้คักเลย มีแต่ต้นไม้สูงๆเลยอยู่ข้างนอกวัด
เราได้อยู่
ร้านข้าวปุ้นอยู่นี่ ร้านขายข้าวปุ้นขายขนมจีนอยู่ข้างหลัง จะมีผ้าให้นั่งกิน
อืมอืมอืม
มันเผา
เขามาตามทางล่าง ลูกเขาก็ยังย่าง
ขนม
เขามาตามทางล่าง
ฟ้าหลายเลยของเกินเกินเลย น้ำตาลก้อนพื้นเมือง
จะมาถ่ายเด้อมาหลายเด้อ
โดย จนนี้ยังมาหลายเนาะ
จังหวัดมาหลาย
โดย ข้าวจี น้ำพัก
เด้อน้ำพักละหาน้ำมาเด้อมาเด้อ ซื้อน้ำพักละหาน้ำเด้อ
วงดนตรี สมาคม คนพิการตาโอ้ จุดนี้เป็นจุดที่ว่าเพิ่นมัดแขน ผู้ใดที่มาเที่ยวงานเทศกาลในวัดนี้อยากจะให้อ่าแม่ขาวหรือพระอาจารย์เพิ่นมัดแขนให้ทั่วจุดนี้ให้คำตอบเด้อพี่น้องเด้อ
ผืนแสนห้า สองผืนแสนห้า สิ้นไหมผืนหนึ่งแปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้า สองผืนแสนห้า สิ้นไหมผืนหนึ่งแปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้า
เอาเท่าไรเช้าพันบ่
ห้า
มาซื้อซอยเช้าพันบ่ซื้อมากินแล้วนะ
จุดนี้เป็นจุดที่ว่าเพิ่นมัดแขน ผู้ใดที่มาเที่ยวงานเทศกาลในวัดนี้อยากจะให้อ่าแม่ขาวหรือพระอาจารย์เพิ่นมัดแขนให้ทั่วจุดนี้ให้คำตอบเด้อพี่น้องเด้อ
ผืนแสนห้า สองผืนแสนห้า สิ้นไหมผืนหนึ่งแปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้า สองผืนแสนห้า สิ้นไหมผืนหนึ่งแปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้า สอง
เช้าพันบ่
ห้า
มาซื้อซอยเช้าพันบ่ซื้อมากินแล้วนะ
ไหม
แล้วก็ปะ
เอาออกเลยเด้อสิไปโฆษณาให้เด้อนี่เด้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายทำได้เด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้มาเห็นมาขายเล่แล้วมื้อนี้นี่
ซาลาเปาแซ่บมาเด้อ
มาเกี้ยงกันมันเผานี่เด้อมื้อสุดท้ายเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดบ่มาเสียใจได้บ่เล่ก็เล่ไปเด้อมื้อนี้เด้อ
แดงมาไหลสดซาลาเปาเลย
มาเด้อมาเด้อ
ซาลาเปาแซ่บเด้อพี่น้องฮาโคกฮาโคกซาลาเปาแซ่บมาเด้อมาเด้ออ่านไม่นิ่งเด้อสมปลาโดก็มีเด้อ
มาเด้อมาเด้อห่านนี่แซ่บเด้อห่านมาเด้อห่านปิ้งไก่ตำบักหุ่งแซ่บมามามาโอ้โอ้โอ้ยนี่เอาเอาของแซ่บของสดร้อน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 นี่แม้แต่กุ้งก็ยังสามโตสิบพันขายถึกสำไรนี่กุ้งก็สามโตสิบพันมาจากทะเลพุ่นนี่ขายเห็ดได้คือข่อยเด้อ
สบายดีปีใหม่เด้อ
ทางนี้แห้งแน่นเลย ร้านขายเสื้อผ้าทางนี้ ส่วนใหญ่เป็นร้านเสื้อผ้า เต็มเลย โอ้คนเริ่มหลายแต่เช้าแล้วมัน ส่วนหลายเครื่องจะถือในมือสุดท้ายเลยนะ บริเวณนี้วงดนตรี หนุ่มผู้ไทยได้พี่น้องเอ้ยโอ้ บรรยากาศทั้งนี้คักเลย มีแต่ต้นไม้สูงๆเลยอยู่ข้างนอกวัด โอ้คักเลยบรรยากาศวันนี้หาเบิ่งได้ยากเลย นอกจากบ่อนนี้จุดนี้ สถานที่แห่งนี้ วัดอุโมงค์ บ้านละหาโคก เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต